Wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi. Sebab kita ni perniagaan yang dikatakan perniagaan dunia dan akhirat. Dunia mereka dapat duit, boleh belanja ke situ ke sini. Perniagaan ni zakat tu telah diwajibkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Mereka senias, mereka peniaga ni buat satu puasa supaya ni dengan kewajipan mereka nak keluar zakat, mereka keluar zakat. Di samping tu pula Allah Ta'ala beri kepada mereka ini, mereka ini juga akan sampaikan apa-apa. Ha, dengan inilah saya rasa kepada uh, adanya ketua, ada pak dia, iaitu Usman Kadir. Usman Kadir inilah sebagai ketua untuk membimbingkan persatuan ini. Uh, perjalanan ni ataupun perbuatan ini ni, ha? Hak demo nak keluar zakat.
กราบเรียนประธานในพิธี ท่านนายกเทศมนตรี คณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาล คณะกองทุนหัวหน้าส่วนราชการ และท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน กับผม อุสมานแวกาเด ประธานคณะกรรมการบริหารกองทุนซะกาตและกองทุนผู้ด้อยโอกาส ขอขอบคุณท่านที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานและขอขอบคุณทุกทุกท่านที่ร่วมกิจกรรมในในวันนี้ ด้วยประชาชนในเขตเทศบาล ทุนผู้ด้อยโอกาสทั้งสิ้น หกสิบสอง ทุน และกองทุนซะกาตมียอดเงินเป็นจำนวนทั้งสิ้น หกหมื่นแปดพันห้าร้อย คณะกรรมการกองทุนขอขอบคุณทุกท่าน
เหมาะสมแล้วนะคะที่จะเข้าสู่พิธีเปิดโครงการละศีลอด แล้วก็มอบทุนซากาตแล้วก็มอบทุนให้กับผู้ด้อยโอกาสนะคะในโอกาสนี้นะคะขอกราบเรียนเชิญนะคะคุณวิเชษฐ์ไทยทองนุ่มนะคะนายกเทศมนตรีตำบลรือเสาะนะคะ
ท่านวรเชษฐ์ พรหมโอภาส ท่านนายอำเภอรือเสาะประธานในพิธี กระผมนายวิเชษฐ์ไทยทองนุ่ม นายกเทศมนตรีตำบลรือเสาะ ในนามคณะกรรมการจัดงานรอมฎอนสัมพันธ์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีความยินดีและขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ได้ให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานในครั้งนี้ รอมฎอนเป็นเดือนแห่งการถือศีลอดของพี่น้องประชาชนที่นับถือศาสนาอิสลาม เป็นเดือนแห่งการฝึกตน อดอาหารและน้ำดื่มในช่วงเวลาพระอาทิตย์ขึ้นถึงพระอาทิตย์ตกดิน ปาก จมูก ถือได้ว่ารอมฎอนเป็นเดือนแห่งการอบรมจิตใจ รวมทั้งจะได้รับรู้ความยากลำบากของคนที่ยากไร้ด้วย เทศบาลตำบลรือเสาะ ตระหนักและให้ความสำคัญในการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนอันเป็นเดือนแห่งประเสริฐจึงได้จัดงานรอมฎอนสัมพันธ์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ขึ้น
เทศมนตรีตำบลรือเสาะ ท่านคณะผู้บริหารของเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาลท่านหัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำศาสนา แขกผู้มีเกียรติและพี่น้องประชาชน ชาวอำเภอรือเสาะโดยเฉพาะในเขตเทศบาลที่เคารพรักทุกท่าน กระผมมีความรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธี เปิดโครงการรอมฎอนสัมพันธ์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในวันนี้ กระผมขอชื่นชม และมีความประทับใจ ในความยึดมั่นศรัทธา ในศาสนาของท่านทั้งหลาย สำหรับเดือน ถือศีลอด รอมฎอน เป็นเดือน อันประเสริฐ ที่องค์เอกอัลเลาะห์ พระผู้อธิบาล ได้ทรงประทานคัมภีร์อัลกุรอาน แก่ศาสดามูฮัมหมัดเพื่อนำไปเผยแผ่ ต่อมนุษยชาติ ชาวมุสลิมทั่วโลก ได้ยึดถือปฏิบัติ ประกอบศาสนกิจอย่างพร้อมเพรียงรอมฎอนสัมพันธ์ในครั้งนี้ และในโอกาส วันตรุษฟิตรี ที่จะเวียนมาบรรจบในเร็ววันนี้ กระผมขอวิงวอนต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า ได้โปรดประทานพรอันประเสริฐ ประทานความผาสุกแด่พี่น้องชาวไทยมุสลิมทุกคน ให้มีความเจริญก้าวหน้าในการดำรงชีวิตและกิจการงานพร้อมทั้งขออำนวยพรให้ทุกท่านมีความสุขมีความรักษาทุกประการ บัดนี้ได้เวลาอันสมควร แล้วกระผมขอ
เด็กชายล่มเกล้าวินัยเรีย
Ha, dan seterusnya
ขอเชิญรับ มอบได้เลยนะคะ
akan jemput adik-adik.
สองท่านนะคะเด็กชายมาซอบรีเซอุ ชุมชนดีราติงีนะคะ แล้วก็มัสยิดกลางนะคะ
Tahun ni dan akan terima pula hadiah daripada กองสาธารณสุข อ่า
ทุงค่ะ บืนยายกาเดแล้วนะตาเยะดาโอค่ะ
أشهد أن لا إله إلا الله. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة.